สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็จะมาชวนนักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันกันอีกแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมที่เรามาทำร่วมกันในวันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญของศาสนาต่างๆ ที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม หรือว่าพราหมณ์อินดูนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนพร้อมกันหรือยังที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกันถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ยก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็เตรียมหนังสือนะคะ ดินสอยางลบให้พร้อมนะคะแล้วก็เปิดหนังสือไปหน้า 18 นะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ย ก็จะมีการจัดกลุ่มหลักธรรมของพระพุทธศาสนาต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ สำหรับของพระพุทธศาสนานะคะ หลักธรรมสำคัญหรือว่าเป็นหลักธรรมหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็อย่างเช่นโอวาท3โอวาท3นะคะก็จะมีการไม่ทำความชั่วข้อที่1ข้อที่2การทำความดี ข้อที่3การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ โอวาทข้อที่1เนี่ยหลักธรรมที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่น เบญจศีลนะคะนักเรียนเบญจศีลเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ไม่ฆ่าสัตว์ นะคะ2ไม่ลักทรัพย์3ไม่ประพฤติผิดในกาม4ไม่ลักขโมย ขอโทษค่ะ4ไม่พูดโกหก นะคะ5ไม่ดื่มสุราหรือว่าของมึนเมานะคะส่วนโอวาทข้อที่2การทำความดีเนี่ยก็จะมีเบญจธรรมสังฆวัตถุ4คารวธรรม4อัฏฐ3มงคล38นะคะการกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม นะคะส่วนโอวาทข้อที่3การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์เนี่ยก็จะมี การที่เราเนี่ยไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะมีสติสัมปชัญญะซึ่งสามารถปฏิบัติได้หลากหลายวิธี นะคะ พร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันแล้วเรามาตอบคำถามกันเลยนะคะ หลักธรรมใดจัดอยู่ในโอวาทข้อที่1นะคะนักเรียนดูในช่องเนี่ยเขาให้มาแล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะข้อ1เนี่ย ใครตอบได้ตอบเลยนะคะนักเรียน เก่งมากก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ข้อต่อไปมีอีกไหมคะ มีอีกไหมเอ่ย ไม่ลักขโมยนะคะ ข้อต่อไปมีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ มีไหมไม่พูดโกหกเก่งมากนะคะ มีไหมคะ ไม่ดื่มสุรานะคะ เห็นไหมล่ะคะ หลักธรรม ที่อยู่ในโอวาทข้อที่1เนี่ยจะตรงกับเบญจศีล5ข้อนะคะ หรือว่าศีล5นั่นเอง เก่งกันทุกคนเลยนะคะ ข้อที่2 หลักธรรมใดจัดอยู่ในโอวาทข้อที่2 การทำความดี มีอะไรบ้างคะ นักเรียนช่วยกันตอบเลยนะคะ ตอบได้ยกมือเลยค่ะ เก่งนะคะ ก็คือการประกอบอาชีพสุจริต นะคะ แล้วมีอะไรอีกเอ่ย พูดจาไพเราะเก่งมากเลยค่ะ แล้วมีอะไรคะ มีความอดทนอดกลั้นเก่งนะคะ เก่งมากเลย แล้วอะไรอีกคะ บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม นะคะ เก่งมาก ข้อที่3นะคะ หลักธรรมใดจัดอยู่ในโอวาทข้อที่3คะ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์เนี่ยเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมใด มีไหมคะ อะไรคะที่เหลืออยู่ สวดมนต์ไหว้พระเก่งมากนะคะ และอะไรอีกคะ นั่งสมาธิเก่งมากเลยนะคะ เก่งกันทุกคนเลยสำหรับข้อที่1นะคะ ทั้งหมดนี้ที่นักเรียนตอบมาก็คือตรงกับ หลักธรรมโอวาททั้ง3ข้อนะคะ ถูกกันทุกคนเลยเก่งมากเลยนะคะต่อไปข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปก็จะอยู่หน้า20นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการเขียน นะคะ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่กำหนดให้ แล้ว ระบุว่าการปฏิบัติตนเนี่ยสอดคล้องกับหลักธรรมใด นะคะ ก็จะมีศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม แล้วก็ฮินดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละศาสนากันเลยนะคะ อย่างศาสนาพุทธเนี่ย การปฏิบัติตนของนักเรียนเนี่ย นักเรียนสามารถปฏิบัติตนได้อย่างไรบ้างที่สอดคล้องกับหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนา อย่างเช่น มีอะไรบ้างคะ ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาไม่ดื่มของสุราและของมึนเมาเนี่ยสอดคล้องกับหลักธรรมข้อใดคะ เกี่ยวกับหลักธรรมอะไรเอ่ยเบญจศีลเก่งมากเลยนะคะและอะไรอีกคะการปฏิบัติตน ที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ อย่างเช่น ช่วยสอนการบ้านน้อง ช่วยสอนการบ้านเพื่อน ตรงกับ สังคหวัตถุสี่เก่งมากนะคะ แล้วอะไรอีกคะ ไม่ทิ้งขยะและปล่อยของเสียลงแม่น้ำ อันนี้ตรงกับหลักธรรมข้อใดเอ่ย ก็อย่างเช่น กตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ส่วนศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เนี่ยมีหลักธรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ นักเรียนทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย ทราบไหมคะ ในส่วนของศาสนาคริสต์เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับหลักบัญญัติ 10 ประการ นะคะ เกี่ยวกับหลักบัญญัติ 10 ประการ หลักบัญญัติ 10 ประการเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จงนมัสการพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผลนะคะ จงถือ วันพระเจ้าเนี่ยเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จงนับถือบิดามารดา นะคะ แล้วอะไรอีก อย่าผิดประเวณี อย่าพูดเท็จ อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น อย่าฆ่าคน อย่าลักขโมย อย่าคิดมิชอบ นะคะ แล้วก็จะมีหลักความรักนะคะ มีความรักต่อพระเจ้า มีความรักต่อเพื่อนมนุษย์นะคะ มีความ เสียสละให้อภัย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติตนในส่วนของ ศาสนาคริสต์ที่สามารถปฏิบัติได้เนี่ย อย่างเช่นอะไรบ้างคะ เสียสละและรักผู้อื่นเก่งมากนะคะ อันนี้จะสอดคล้องกับหลักธรรม อะไรคะ หลักความรักนะคะ ต่อไปสามารถปฏิบัติอะไรได้อีกคะ นับถือพ่อแม่ได้ไหมคะ เคารพพ่อแม่ได้ไหมเอ่ย ได้เก่งมากนะคะ จะตรงกับหลักบัญญัติ 10 ประการนะคะ ก็คือจงนับถือบิดามารดานั่นเอง นะคะ เก่งมาก แล้วอะไรอีกคะ ไม่ลักขโมยเก่งนะคะ ไม่ลักขโมยเนี่ยก็จะตรงกับหลักบัญญัติ 10 ประการนะคะ ก็คืออย่าลักขโมยนั่นเอง เก่งมากนะคะทุกคนเลย อ่ะต่อไปศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีหลักธรรมที่สำคัญของศาสนาอิสลามก็จะมีหลักศรัทธา 6 ประการนะคะ แล้วก็หลักปฏิบัติ 5 ประการใช่ไหมคะที่เราเรียนผ่านมาแล้ว หลักศรัทธา 6 ประการเนี่ยก็จะมีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ศรัทธาต่อเทวทูตนะคะศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของอัลเลาะห์ ศรัทธาต่อศาสนทูตศรัทธาในวันพิพากษาโลก ศรัทธาในลิขิตของอัลเลาะห์นะคะ แล้วก็จะมีหลักปฏิบัติ 5 ประการก็คือการปฏิญาณตน การละหมาด การบริจาคทาน นะคะ การถือศีลอด การประกอบพิธีฮัจญ์ อันนี้ก็คือหลักปฏิบัติ 5 ประการของศาสนาอิสลามอ่ะเพราะฉะนั้นมาดูในส่วนของศาสนาอิสลามพร้อมกันนะคะ เราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ อย่างเช่นปฏิบัติตนได้อย่างไรบ้าง อ่ะอย่างเช่น เก่งมากศรัทธาต่ออัลเลาะห์นะคะศรัทธาต่ออัลเลาะห์เนี่ยก็จะตรงกับหลักธรรมใดคะ ก็คือ หลักศรัทธา 6 ประการ นะคะ แล้วอะไรอีกคะ การละหมาด การละหมาดก็จะตรงกับหลักปฏิบัติ 5 ประการ เก่งมากนะคะ แล้วก็อะไรอีกคะ บริจาคสิ่งของให้ผู้ยากไร้นะคะ ตรงกับหลักปฏิบัติ 5 ประการ เก่งมากนะคะ เก่งกันทุกคนเลยอ่ะต่อไปจะเป็นศาสนาฮินดูนะคะ ศาสนาฮินดูเนี่ย จะมีหลักธรรมอะไรบ้าง ก็คือจะมีหลักธรรม 10 ประการ นะคะ หลักธรรม 10 ประการ มีเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ ก็อย่างเช่นความพอใจ ความอดทน การข่มจิตใจของตนเองด้วยเมตตาและสตินะคะ การไม่ลักขโมย นะคะ การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ นะคะ การหมั่นตรวจสอบอินทรีย์ 10 ประการ แล้วก็ การที่เราเนี่ยมีปัญญาสติความคิดนะคะ ความรู้ทางปรัชญา ความจริง แล้วก็ความไม่โกรธ นะคะ ศาสนาฮินดู การปฏิบัติตนสามารถปฏิบัติตนได้อย่างไร ช่วยกันตอบนะคะ ช่วยกันตอบได้เลย เก่งมากนะคะ ก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยก็คือ หลักธรรม 10 ประการนะคะ หลักธรรม 10 ประการนั่นเอง เก่งมากเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มี เก่ง มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรตรงกับหลักธรรม 10 ประการเหมือนกันนะคะ แล้วอะไรคะ มีความ อดทนนะคะ โดยยึด ความกรุณาเป็นที่ตั้งนะคะ มีความอดทน ก็จะตรงกับหลักธรรม 10 ประการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของหลักธรรมไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมของศาสนาใดก็แล้วแต่นะคะนักเรียน ศาสนาทุกศาสนาจะสอนให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีและปฏิบัติ ตนไปในทางที่ดีโดยการที่นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน นะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำร่วมกัน นักเรียนทำทันนะคะ สิ่งที่ครูอธิบายไป นักเรียนเข้าใจนะคะ ในส่วนของหลักธรรม ต่างๆของศาสนาต่างๆเนี่ยนักเรียนเข้าใจนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ส่งงานกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนส่งงานกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืม สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย